ทำไมจัดฟันแล้วเหงือกบวม มีสาเหตุจากอะไรแล้วก็วิธีการแก้ไขเหงือกบวมจากการจัดฟันทำได้อย่างไร พบคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ น้องๆหลายๆคนนะครับหลังจากจัดฟันไปเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ พบว่าเหงือกนะครับโดยเฉพาะเหงือกสามเหลี่ยมที่อยู่บริเวณระหว่างฟันเนี่ยมักจะบวมขึ้นมานะครับ อาจจะมีเลือดออกเวลาแปรงฟันด้วยนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร เริ่มต้นเลยนะครับ สาเหตุก็คือเกิดจากการที่เราแปรงฟันไม่สะอาดนั่นเองนะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงแปรงฟันได้ไม่สะอาด ก่อนที่จะติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ยต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยมี อาการของเหงือกอักเสบหรือเปล่านะครับ เราแปรงฟันได้สะอาดดีมากน้อยแค่ไหน หลังจากติดเครื่องมือจัดฟันไปแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหามากๆเลยก็คือ ฟันเนี่ยจะทำความสะอาดได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องมือจัดฟันเนี่ยมันมีทั้งไอตัว bracket ที่ติดอยู่ที่ตัวฟันใช่ไหมครับ มีทั้งลวด มีทั้งยางสารพัดเลยนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับ ฟันเนี่ยสั้นมากๆเลย การติดเครื่องมือจัดฟันเข้าไปในตัวฟันเนี่ยก็แทบจะ ติดเข้าไปเต็มซี่ฟันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เหลือที่สำหรับการทำความสะอาดโดยตัวเองของตัวฟันเนี่ยได้น้อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศษอาหารจึงมักจะไปติดตามซอกของเครื่องมือจัดฟัน ไม่ว่าจะเป็นซอกของลวด ซอกของ bracket ซึ่งเดิมปกติแล้วเนี่ยนะครับเศษอาหารจะติดตามซอกฟันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา มีเศษอาหารติดมีคราบมันและเราทำความสะอาดได้ไม่ดี เหงือกบริเวณซอกฟันเนี่ยก็จะบวมขึ้นก่อน ลักษณะของการบวมของเหงือกที่เกิดจากการที่มีเครื่องมือจัดฟันเนี่ยนะครับ มักจะ มีเหงือกบวมบริเวณ ระหว่าง ซอกฟัน หรือว่าเป็นเหงือกสามเหลี่ยมนะครับ และการบวมเนี่ยก็จะมีอาการค่อยๆ ตอนแรกก็เหงือกจะค่อยๆโตขึ้นนะครับ แล้วก็มีการบวมแดง มีเลือดออกได้ แล้วก็วิธีการในการรักษานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็อาจจะต้องไปพบคุณหมอที่เป็นคุณหมอจัดฟันนะครับ แล้วก็คุณหมอจัดฟันเนี่ยก็จะส่งตัวให้ทำการขูดหินปูน แล้วก็ทำความสะอาดฟันโดยทันตแพทย์ หากอาการของเหงือกเนี่ยนะครับไม่ได้บวมมาก คุณหมอก็จะดูถ้าเกิดหลังจากที่ทำความสะอาด คุณหมอทำให้แล้วนะครับขูดหินปูนให้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีการสอนแปรงฟันนะครับ น้องๆก็อาจจะต้องกลับไปแปรงฟันตามที่คุณหมอแนะนำโดยใช้แปรงสีฟันสำหรับการจัดฟัน อาจจะต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นช่วยด้วยนะครับ อย่างเช่นไหมขัดฟัน หรือว่า super floss นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้สอดในการทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน ซึ่งเราเคยทำเรื่องเครื่องมือในการทำความสะอาดฟันสำหรับคนจัดฟันไปแล้วนะครับ ลองติดตามดูในลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วถ้าเกิดเรายังทำความสะอาดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นช่วย อย่างเช่น ตัวเครื่องฉีดน้ำหรือว่าอาจจะต้องใช้ยาน้ำยาบ้วนปากเนี่ยนะครับในการทำความสะอาดเพิ่มเติมด้วย หลังจากที่ไปพบคุณหมอทำการขูดหินปูน แล้วก็ทำความสะอาดฟันตามที่คุณหมอแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมออาจจะนัดกลับไปเช็ค เพื่อดูว่าสภาพเหงือกของเราเนี่ยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดสภาพเหงือกกลับมาจนเกือบเป็นปกติแล้ว คุณหมอก็อาจจะ ให้ทำความสะอาดโดยวิธีการที่ถูกต้องต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดเหงือกยังบวมเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ไม่ดีเลยนะครับคราวนี้นะครับเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วอาจจะต้องพบกับคุณหมออีกรอบนึงนะครับสิ่งที่คุณหมอจะทำก็คือการตกแต่งเหงือกนะครับวิธีการตกแต่งเหงือกของคุณหมอนะครับก็โดยหลักการทั่วไปก็จะเป็นการตัดเหงือกบริเวณที่บวมออกไป ซึ่งอาจจะใช้การใช้ใบมีดตัดนะครับหรือว่า อาจจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเลเซอร์นะครับการใช้เลเซอร์เนี่ยก็จะทำให้เจ็บน้อยกว่านะครับแล้วก็ ด้วยความร้อนของเลเซอร์นะครับสามารถที่จะตัดเหงือกไปด้วยแล้วก็ ห้ามเลือดไปด้วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดเหงือกด้วยเลเซอร์จึงอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีการเย็บแผลนะครับแต่ถ้าเกิดเหงือกบริเวณนั้นเนี่ยนะครับบวมมากๆเป็นหนองอาจจะต้องมีการใช้การเปิดผ่าตัดแล้วก็ล้างนะครับอาจจะต้องมีการใช้ใบมีดนะครับแล้วก็มีการเย็บแผลร่วมด้วยบางครั้งการตัดตกแต่งเหงือกนะครับก็เป็นการลดการอักเสบของการทำความสะอาดฟันที่ไม่ถูกต้องของ น้องๆแล้วก็อาจจะเป็นการตกแต่งเหงือกกรณีที่ขอบเหงือกไม่เท่ากันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการตกแต่ง ขอบของกระดูกด้วยนะครับวิธีการก็คือคุณหมอก็ จะมีการเปิดเหงือกแล้วก็มีการกอแต่งกระดูกบริเวณนั้นร่วมด้วยหลังจากการผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับคุณหมอก็จะให้ยาแก้ปวดอาจจะมีการให้ยาแก้อักเสบไปรับประทานนะครับแล้วก็ให้แนะนำให้ พยายามทำความสะอาดฟันให้สะอาดนะครับ ในช่วงประมาณ 2-3 วันแรกอาจจะมีการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือเพื่อทำให้แผลเนี่ยหายได้เร็วขึ้นการแปรงฟันเนี่ยสามารถทำได้ตามปกตินะครับยกเว้นบริเวณที่เป็นแผลผ่าตัดก็อาจจะเลี่ยงไม่แปรงตรงนั้นก่อนประมาณ 4-7 วันนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่มีแผลผ่าตัดเนี่ยก็ควรจะเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัดการสูบบุหรี่นะครับหรือว่าสุรานะครับเพื่อให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะครับก็สำหรับน้องๆที่จัดฟันแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยมีเหงือกบวมก็ไม่ต้องตกใจนะครับวิธีการรักษาก็จะเป็นไปตามนี้นะครับบางทีอาจจะไม่ต้องมีการผ่าตัดก็ได้นะครับอาจจะมีการแค่ขูดหินปูนพบคุณหมอแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆสามารถทำความสะอาดได้ดีนะครับเหงือกก็อาจจะยุบกลับมาเป็นปกติได้ดังเดิมโดยไม่ต้องมีการผ่าตัดก็ได้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ แก้ไขกรณีเหงือกบวมหลังจัดฟันนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้คิดว่ามีสาระประโยชน์นะครับกรุณากดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Yimsuay Channel แล้วก็พบกับหมอเคนแล้วก็ Yimsuay Channel ได้ใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ